ชื่อปายนะคะทำเป็นรถ food truck เป็นธุรกิจ food truck ค่ะจำหน่ายอาหารแล้วก็รับ catering ค่ะค่ะ
ชื่อโบค่ะทำด้วยกันค่ะ
มาติดฟิล์มหน้าค่ะ
เป็นฟิล์มบานหน้าแล้วก็ประตูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นลามิน่า
ของลามิน่าค่ะ พอดีดูใน Facebook ค่ะ แล้วก็เห็นกับเพจก็คือเหมือนกับว่าเด้งขึ้นมาก็เลยลองกดเข้ามาดู แล้วก็พอดีดูงานดูหลาย ๆ อย่างแล้วค่อนข้างโอเค แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย ดีค่ะ
ก็ดีชัดเจนดีค่ะก็
ค่ะสอบถามทาง inbox ก็ตอบคำถามได้เคลียร์ดีค่ะ โดยรวมค่อนข้างดีค่ะ ดูเรียบร้อยดีค่ะ
ดี
ก็จริงๆก็แนะนำให้มาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ เพราะว่ามีบริการหลากหลาย มีฟิล์มหลายรุ่นให้เลือกค่ะ
ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่ไว้
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
วางใจให้ glasstech ดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ